ผมเองเนี่ยมอง
อ่า
ต่างมุมกับคุณ ผมมองว่าคุณทักษิณเนี่ย คนเนี่ยรู้แล้วว่าคุณทักษิณเป็นคนโกง
ครับ
เป็นคนที่ควรจะต้องเป็นนักโทษติดคุก แล้วก็โกงแม้กระทั่งคุก
อืม
ใช่ป่ะ ทุจริตแม้กระทั่งการติดคุกก็ทุจริต
ครับ ครับ อืม
แล้วต่อไปใครจะไว้ใจ
ครับ
และเอาลูกมาเป็นนายก ลูกก็อ่อนแอเสียที่สุด เพราะว่าเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวรู้โลกอะไรทั้งสิ้น
ครับ
ตกลงคุณทักษิณจะทำอะไรผ่านลูกก็ทำลำบาก
อืม
และคนก็จะมองเห็นว่าเมื่อคุณทักษิณทำอะไรได้ลำบาก อึดอัดออกมาปราศัยเองออกมาพูดเอง คนก็เลยยิ่งเห็นใหญ่เลยว่า โอ้ ทักษิณ ไม่มีความชอบธรรมอะไรเลยในการบริหารประเทศ เพราะตัวเองไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีกฎหมายก็บอกว่าห้ามไม่ให้ดำรงตำแหน่งในการเมืองใด แม้กระทั่งสิทธิ์ในการเลือกตั้งยังไม่มีเลย แต่ว่าออกมาสั่งการว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นอย่างนี้ ผมคิดว่าคนเนี่ยเขามองรู้นะว่าถ้าแบบนี้มันไม่ใช่ของจริงอะ